คลิปนี้คือคลิปพิเศษ เป็น อี พี พิเศษ ที่อยากจะระบายถึงไอ้กรวก ไอ้กรวกในที่นี้คือใครอะ ผู้ที่มันให้ไอ้กรวกอีกกรวกหนึ่งอะเข้ามาประเทศไทยแล้วไม่ผ่านการกักตัวหาแล้วไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไอ้นี่มันไปเลียไข่ใครมันถึงได้สิทธิพิเศษที่ต้องว่ามาเนี่ยเพราะว่า มันมีติดโควิดไงแล้วมันจะทำให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยเดือดร้อน คนไทยอีกประมาณ เจ็ดสิบล้านคนเนี่ยต้องมาเดือดร้อนกับไอ้กวกไม่กี่กวกเนี่ยไอ้กวกหนึ่งก็คือไอ้ตัวให้กวกเนี่ยมาพักไอ้กวกสองก็มาจากประเทศที่อะไรก็ไม่รู้ไอ้หามแล้วมามาสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยอยากจะถามไอ้ไอ้กวกไอ้กวกกวกอ่ะมึงเอาอะไรคิดอ่ะแม่งมึงคนจนน่ะจะไม่มีจะแดกอยู่แล้วคนไม่ได้รวยเหมือนมึงนะไอ้กวก พวกมึงรวยไม่เดือดร้อนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่คือพริกกะเหรี่ยง เดี๋ยวกูเนี่ยจะปลูกพริกกะเหรี่ยงเนี่ย สาบแช่งพวกไอ้กวกหาเนี่ยให้มึงแสบร้อนแม่งสุดยอดเลยพวกมึงเนี่ยคือความชั่วความระยำของพวกมึงเนี่ย ไอ้ฮาอดตายกันมาแล้วแต่ครึ่งปีมาเจอไอ้กวกกวกกวกเนี่ยเจ้าตายอีกแล้วเนี่ย มึงจะบ้าเปล่าไอ้ฮาเอาเอาคนต่างชาติทำให้ทำให้คนไทยอีกเจ็ดสิบล้านคนเดือดร้อนมึงคิดยังไงกวกโอ้โหบอกว่าอย่าอะไรนะเอออย่ากาดตกกาดตกอย่ากาดหลุดกาดตกไอ้กวกมึงทำกันเองเนี่ยกวกกวกไม่กี่กวกหรอกแต่มึงทำให้คนไทยแม่ง โอ้โห มึงเอาหาอะไรคิดว่าล้วงไปเลียไข่กันมาวะฮะ มึงไปเลียไข่กวกกันมาเหรอนี่พูดจาเพราะนะนี่กูจะปลุกพริกกะเหรี่ยงเนี่ยสาบแท่งให้พวกมึงเนี่ยแสบร้อนโอ้โหนี่เอาอีกแล้วดูข่าวเมื่อวานตกใจเลย ที่ระยองไอ้กวกเหี้ยก็ไม่รู้มาติดโควิดอีกแล้วผลจากที่อะไรไอ้กวกเนี่ยได้สิทธิพิเศษไอ้หาสิทธิพิเศษหาอะไรไม่รู้แล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยที่กักเคอร์ฟงเคอร์ฟิวหาเหวเลยเนี่ยมึงเอาสติเลยคิดว่า ไอ้กวกปวดหัวกับไอ้กวกไม่ไม่ไม่กี่กวกหรอกทีเนี้ยก็เยินกันไปเยินกันมาไอ้กวกนั่นก็ไม่รับผิดชอบไอ้กวกนี่ก็ไม่รับผิดชอบมึงเป็นเจ้าหน้าที่หาแล้วก็มากวกถ้าทุกคนรวยเหมือนพวกมึงนะไม่มีใครเดือดร้อนหรอกแต่เนี่ยคนมันจนกันหมดแล้วตอนนี้เนี่ยกวก ครูอะเป็นหมอผีกูยังมาต้องต้องมาปลูกพริกเนี่ยแต่อันพริกที่ชุดเนี้ยที่กูปลูกเนี่ย กูไปแช่งพวกมึงกวกกูพูดเลยกูแช่งแน่เดี๋ยวกูไปหาเกลืออีกอย่างไอ้หาล่าไปเลียคงเลียไข่กันมาทำให้คนไทยเดือดร้อนอีกแล้วเนี่ยมึงเอาหาอะไรอะไรคิดกันนักหนาวะอุตส่าห์นี่กำลังสงบกาดไม่ตกย้ำทุกคนอย่ากาดตกนะกาดตกไม่ได้เดี๋ยวมันจะมารอบสอง ไอ้กวกพวกเอ้ยพวกมึงลองมาดูชาวไร่ชาวนาหรือผู้ประกอบกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงงานนะ ร้านค้าต่างๆทุกคนกำลังจะอดตายนะกวกถ้ากวกยังเอาไอ้กวกเข้ามาอีกมันก็เป็นแบบนี้แหละกวกเอาตรงๆนะมึงไปเลียไข่มาเลยกวก ฮะ เลียแล้วเป็นไงอะหรือไอ้กวก นั่นมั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 นเลยมันเลยไข่พวกกวกหาโควิดเงียบไปแล้วไม่มีเชื้อแล้วแม่งคนไทยเนี่ยที่คนไทยจะเป็นตะตายไอ้ช่วงที่เคอร์ฟิวเนี่ยคนจะเป็นตะตายโดนจับไปกี่คนนะกวกมึงใช้มาตรฐานอะไรกวกหรือคนต่างชาติหรือคนมีเงินต้องใช้อีกอีกมาตรฐานหนึ่งคนจนอีกมาตรฐานหนึ่งตลอดเวลาที่มึงให้พวกคนไทยเจ็ดสิบล้านคนล็อกดาวน์เนี่ยมันไม่เกิดผลประโยชน์เลยใช่ไหมกวก มึงเห็นคนไทยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยเป็นกระยากเลยกวกมึงถึงให้ไอ้กรวกกันน่ะเข้ามาโดยที่ไม่ทำกฎระเบียบที่วางไว้ หายกวกแล้วตอนนี้เองรู้ไหมว่าไอ้กวกว่าไอ้กวกกับที่มันมาเมืองไทยเนี่ยมันมาเดินเที่ยวโดยที่ไม่ผ่านการกักตัวอย่างที่พวกไอ้กวกอ่ะมึงกำหนดไว้อะและใครรับผิดชอบอะความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้การที่เราจะต้องอยู่แบบหวาดระแวงหวาดระวังเนี่ยมันจะต้องอีกนานแค่ไหนกวกยังยังกูนะกวกเอาง่ายเลยไม่ได้เดือดร้อนมากหรอกแต่ไม่ได้รวยเหมือนกวกหรอกแต่ไม่ได้เดือดร้อนแต่ทำไมต้องมาพูดอ่ะเพราะมึงทำให้คนจนๆเนี่ยที่มันจนอยู่แล้วเนี่ยจะตายหากันเพราะไอ้กลวกนี่แหละพวกมึงอะ ลองมาปลูกพริกแบบกูดิมาทำไร่ไถนาดิเปิดกิจการร้านค้าดิแล้วมึงจะรู้เลยกวกว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยขนาดไหนอะตลอดระยะเวลาที่ล็อกดาวน์เนี่ยไปไหนก็ไม่ได้เนี่ย ต้องไปรีบไปรีบกลับ แล้วต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิอุณหภูมิวัดข้องวัดไข้เนี่ยจากงานที่ทำได้เยอะตัวกลับทำได้น้อยเพราะมันต้องเผื่อระยะเวลาในการวัดไข้ในการเดินทางแล้วก็ต้องรีบกลับเพราะเคอร์ฟิวมึงกลับเอาเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องตลกเลยกวกโอ้โหแย่มากเลยกวกถ้ามึงไม่เอาสมองคิดในการทำงานนะกวกไม่รู้จะว่าไงแล้วจะพูดยังไงมันก็ไม่เดือดร้อนกันไอ้ไอ้พวกไอ้กวกเนี่ยไอ้กวกมันมีตังค์มันไม่ทำเฮียแล้วมันแค่เซ็นนิดเดียวมันก็ได้ตังค์กันแล้วแต่คนไทยมันจะอยู่กันไม่ได้เพราะคนไม่กี่คนน่ะไอ้กวกไม่กี่กวกอ่ะสิ่งที่มึงคิดกำหนดมาเนี่ยมึงเอาไว้แค่บังคับคนไทยเหรอกูอุตส่าห์เลิกแดกปวกมาประมาณเดือนสองเดือนเพราะชีวิตมันเริ่มดีขึ้น เพราะเริ่มไปไหนไปนู่นไปนี่ได้นะ แต่ตัวเนี้ยกูคิดว่ากูต้องไปแดกปวกหรือไม่กวกเพราะกูคิดว่าเดี๋ยวถ้าคุมมันคุมไม่อยู่มันก็ไอ้รูปหลอบเดิมอ่ะอ่ากวกรู้ไหมว่าการที่กูจะปลูกข้าวโพดมาได้เนี่ยกูต้องใช้ระยะเวลา สองเดือนฝ่าเผื่อกูจะได้หักฝากกวกแล้วเผื่อกูจะได้ตังค์นะกวกประมาณสองเดือนทุนหมดเท่าไหร่ไม่รู้ แต่พวกมึงนะกวก มึงเซ็นแยกเดียวมึงก็แดกกันแล้ว นะ กูก็ไม่รู้ว่าที่มึงไปเรียนหนังสือเนี่ย เขาสอนมึงแดก กันอะ ไม่รู้ว่าเขาสอนพวกมึงโกงกันอ่ะกูไม่รู้นะแต่มึงดูชาวนาเนี่ย ทำนาเนี่ยสามสี่เดือนได้ตังค์เพราะต้องแลกกับเหงื่อแรงงานแต่ไอ้ Covid โคหานี่มันมาอีกแล้วเนี่ยพืชผลการเกษตรก็เสียหาย ราคาก็ไม่ดีเพราะทุกคนนะไม่มีกำลังซื้อแดกเพราะทุกคนไม่มีการทำมาหากิน ก็ต้องแดกง่ายๆมึงดูมึงดูไล่กูนะกวกเนี่ย กูต้องทำทุกอย่างนี่กูต้องกลับไปแดกบวกอีกแล้วเนี่ย เพราะพวกมึงนะกวกกูก็ไม่เข้าใจว่าเอ็งรู้ไหมกวกว่าตอนเนี้ยทุกคนน่ะ กำลังดีขึ้นนะ ดีขึ้นในระดับนิดเดียวนะแค่นิดเดียวนะกวกแต่เองจะทำให้ทุกคนตกลงไปแล้วเนี่ย เพราะใครอ่ะเพราะมึงให้กวกได้มาได้ไงอ่ะลองนี่นี่แค่ข้าวโพดเนี่ยแค่พริกเนี่ยที่ที่ที่กูปลูกไว้กวกเนี่ย พริกข้าวโพดที่ที่ที่กูปลูกไว้เนี่ยมึงรู้ไหมกวกว่าปลูกวันเนี้ยพรุ่งนี้กูไม่ได้ตังค์นะมีแต่พรุ่งนี้กูอาจจะต้องเสียตังค์ไปซื้อยาซื้อปุ๋ยมาฉีดอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนกวกเริ่มเห็นตังค์เริ่มเห็นตังค์นะถึงจะได้ใช้ตังค์และไอ้ช่วงนี้กูจะแดกเหี้ยอะไรกวกแต่พวกมึงพวกมึงทำอะไรกันนะฮะวันๆทำอะไรกันมึงก็ดูว่าจะเอาโครงการไหนกันดีจะสร้างอะไรกันดี จะแดกกี่เปอร์เซ็นต์กันก็ว่าไปกวก กูไม่ได้เป็นแบบนั้น กูไม่ได้รวยผมพวกมึงกูไม่มีอำนาจกูไม่มี อะไรวะกูไม่มีอำนาจกูไม่มี เอ่อสิทธิ์เด็ดขาดต่างๆอย่างที่พวกมึงมีอ่ะมึงลองก็บอกแล้วพวกมึงอ่ะนะนะกวก พวกมึงอ่ะลองมาเป็นชาวนา กันสักสามเดือนเป็นคนขายแรงงานกันสักสามเดือนอ่ะหกเดือนแล้ว นะขายแรงงานชาวนาแล้วมึงจะรู้เลย ไอ้หกเดือนที่มึงลองที่ที่ได้ที่ละสามเดือนเนี่ยว่าเงินทุกบาทอ่ะมันมีค่าขนาดไหนแต่ถ้ามึงลองเป็นอ่ะมึงเอาเงินเก่าของมึงที่เก็บกันไว้เนี่ยที่มึงอมที่มึงแดกกันไว้เนี่ยมาใช้นะกวกแล้วมึงเริ่มต้นใหม่เหมือนเหมือนพวกกูเนี่ยที่กำลังเดือดร้อนตอนเนี้ยกูนะเอาตรงกูสงสารพี่น้องทางระยองมาก และคนที่มีผลใกล้เคียงเนี่ยตอนนี้เป็นไงกวก ก็พวกมึงอะกวกมึงใช้หาได้คิด แล้วมึงจะเขียนไว้ทำเหี้ยอะไรอะล็อกดาวน์ล็อกดาวน์การ์ดอย่าตกการ์ดอย่าตก ฮะ ทุกคนไม่เคารพทุกคน แต่พวกมึงไม่เคารพอ่ะแล้วมึงจะเขียนมาทำเหี้ยอะไรกันอ่ะเออแม่งให้ล็อกดาวน์ให้ล็อกดาวน์เข็มขัดอย่าตกเข็มขัดอย่าตกได้ Covid จะมาอีกแม่งสอนได้แต่พวกมึงยังทำไม่ได้เลยฮะแสดงว่าไอ้เหี้ยนั้นลิ้นดีมากเลยเลียไข่พวกมึงได้อ่ะ แล้วมึงเชื่อมันนะแล้วใครรับผิดชอบไอ้เหี้ยแค่แค่โดนเลียไข่แล้วใครรับผิดชอบทีเนี้ยแล้วไปไล่บี้ ไก่คนจนๆนู่นไอ้หาจ่ายหมื่นห้า มึงมึงคิดว่าหมื่นห้าของมึงเนี่ย แต่ขอโทษนะกูไม่ได้นะหมื่นห้าเนี่ย แต่มึงคิดว่าหมื่นห้าของมึงเนี่ยเป็นบุญคุณทั้งชาติเลยเหรอไอ้กวกโอ้จ่ายคนเดือดร้อนหมื่นห้าไอ้เหี้ยคิดว่าเงินหมื่นห้ามึงเนี่ยเป็นบุญคุณคนที่รับเงินหมื่นห้ามึงเหรอแต่เปล่ากูไม่ได้นะกวก กูไม่ได้นะกวกหมื่นห้าเพราะกูไม่เอา ถามว่าทำไมกูไม่เอาเพราะกูสงสารคนที่เขาเดือดร้อนกว่ากู เพราะกูบอกแล้วกูไม่ได้เดือดร้อนมากหรอกแต่ คนที่เขาเดือดร้อนนะกูไม่ได้รวยไม่ได้รวยเลยแต่กูประหยัดกูรู้แล้วว่าสักวันกวกมึงมึงต้องปล่อยให้พวกไอ้กวกด้วยกันเข้ามา มึงดูกวกตอนนี้นะ กูรู้ทันอะว่าเดี๋ยวสักวันอะ ไม่ต้องมีเหตุการณ์นี้ซ้ำสองเพราะอะไรอะ เพราะพวกมึงไงกวกเห็นไหมกวก กูต้องทำทุกอย่างอะแต่พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันนะวันๆนะ ฮะยกโทรศัพท์เฮ้ยโครงการนั้นเป็นไงเว้ยได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เว้ยไม่เข้าใจว่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าใครนะครับว่าไอ้กลวกนะครับแล้วไม่ต้องไปเดือดร้อนนะฮะแล้วเองน่าจะรู้นะกลวกมันคือใครเองมาดูชาวบ้านตาดำๆดิคนไทยกำลังจะเดือดร้อนเพราะไอ้กลวกไม่กี่ตัวเนี่ยการจะตกการจะตกไอ้หาลากนี่การไม่ตกเหรอมึงปล่อยเขาเข้ามาเนี่ยการคนไทยไม่ตกนะคนไทยแม่งเคารพกัน และเชื่อไหม ถ้าไอ้กวกกันอะเป็นคนไทยอะแล้วไปอยู่ต่างประเทศกลับมาเนี่ย แล้ว วิ่งหนีเนี่ย หารากจับกันแทบเป็นแทบตายเลยจับกันแทบเป็นแทบตายส่วนไอ้กวกเนี่ยเข้ามาถึงปั๊บกูไปไหนก็ได้ เพราะก็คือไอ้กวกไงแม่งไม่ติดเชื้อมาหลายสิบวันแล้ว แม่งคนไทย เริ่มมีรอยยิ้มแล้วเริ่มทำกิจกรรมต่างๆได้แล้วกิจการบางอย่างที่โดนปิดก็กำลังจะเปิดสรุปมึงบ้าเปล่า มึงบ้ากระมังหรือเปล่า ฮะ บอกแล้วนะว่าคนไทยไม่ได้รวยแล้วกฎหมายนะกร๊วกมัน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 เป็นพ่อมึงเหรอกร๊วกมึงให้สิทธิมัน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 เหลือเกินอ่ะฮะแต่คนไทยทำผิดกฎหมายมากจะเป็นตาตายยายไปเก็บเห็ด แม่งจะเป็นตาตายเคลียร์แล้วเคลียร์อีก หากวกหาคนจนไปเก็บเห็ดใน ในอุทยานเห็ดไม่กี่หัวหรอกไอ้เหี้ยติดแจ้งจับ จะเอายายติดคุก เคลียร์แล้วเคลียร์อีกอะกวก ไอ้เหี้ยโอ้โหพวกมึงนี่สุดยอดเลยว่ะข่มคนจนนะแต่ว่าที่สุดยอดคือข่มคนจนเก่งกับหมาซ่ากับเด็ก เขาว่าเก่งกับหมาซ่ากับเด็กนี่แหละกูหมดเหลือที่จะอดทนแล้ว เหลือที่จะอดแล้วตัวเนี้ย เหลือที่จะอดแล้วกร๊วกเพราะพวกมึงนะกร๊วกเดี๋ยวกูปลูกพริกเสร็จพริกกูอีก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 สามสี่เดือนเนี่ยตอนนี้กูปลูกไว้ไว้ได้เยอะเลยเนี่ย อีกสามสี่เดือนมันออกเม็ดเนี่ย แล้วกูเดี๋ยวกูจะไปแถวแม่กลองนะ ไปซื้อเกลือมาสักสองตัน จะสาบแช่งไอ้กรวกให้หมด หาเห็นเป็นเรื่องสนุกกันไปแล้ว กูไม่สนุกกับมึงนะกรวก ถึงแม้กูจะไม่เดือดร้อนแต่คนที่ก็เดือดร้อนกับกูนี่เยอะเนี่ยอุตส่าห์ว่าเฮ้ยเราต้องไปนู่นไปนี่แหละนี่เริ่มไปยากอีกแล้วไปกรวกไปกี่กรวกเนี่ยแค่นี้ก่อนนะกรวกอย่าดีแต่ปากนะกรวกอย่าดีแต่บังคับคนจนนะกรวกคนจนคนรวยก็ขี้เหมือนกันนะกรวกหรือว่ามึงใช้คนจนแดกยังขี้แล้วตัวเนี้ย เออ Covid หายไปแล้วมาอีกแล้วไอ้กรวกเอ้ย ไอ้หาเรียกไข่กันที่ไหนมาวะ นะ พริกแล้วพริกกะเหรี่ยงมึงแสบยันไข่มึงนะไว้กรวก ก็ที่มึงเลียไข่มึงมึงจะได้แสบยันถึงสวงมึงนะกรวก เอฟ ซี คนไหนฟังมาตั้งแต่จบ ส่งคอมเมนต์ด้วยว่าผมพูดไอ้กรวกกี่กรวก <laughs> พูดกันว่ากรวกกี่กรวก นะกรวกแค่นี้ก่อนนะกรวก กูไปปลูกพริกแช่งมึงก่อน